ครับก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอาลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ ขออภัยครับ เนื่องจาก อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ ครับก็เป็นหวัดกันนิดหน่อยนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับ นะครับ เล่มแรกนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับเล่มแรกนะครับ เก่านะครับ อายุถึงยุคหลวงพ่อนะครับนะครับนี่นะครับเล่มแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็น โลหะเงินนะครับ นะครับ โลหะผสมเงินนะครับ สนิมไม่กินนะครับนี่เป็นคราบไคลนะครับขึ้นมานะครับ มีดเล่มนี้สวยงามนะครับนะครับ ดูครับ อายุก็น่าจะถึงยุคหลวงพ่อนะครับดู เนื้อไม้แล้วนะครับ นะครับเก้าสิบกว่าปีน่าจะมีนะครับ ครับดูครับ ไม้ ร่อนออกเป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็มีรอยเหี่ยวรอยย่นนะครับ นะครับ เจ้าของ ใช้งาน นะครับ หลังจากนั้นก็เก็บรักษานะครับ ที่ดำๆนี่น่าจะเป็นเจ้าของเขาเอานะครับ น้ำมันอะไรทาไว้รักษาเนื้อไม้นะครับ ไม่ให้มันผุอะไรอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมได้มาอย่างนี้ก็นะครับ รักษาไว้อย่างนี้นะครับนะครับ แต่ตรงนี้เป็นคราบไคลนะครับไม่ใช่สนิมนะครับถ้าขัดออกก็จะเป็นแวววาวอย่างนี้นะครับ นะครับ โลหะผสมเงินนะครับ ปอกรัดกันมีดตรงนี้นะครับ นะครับ เข้าแบบสนิทเลยนะครับชิดๆนะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับอยู่ที่สิบสามนิ้วนะครับ ครับมีดเล่มนี้นะครับ เป็น รูปลักษณะนะครับ เป็นมีดขุดว่านนะครับ นะครับ เนื่องจาก นะครับ ท่านนี้นะครับเป็นหมอยานะครับ นะครับทำยาสมุนไพรอยู่นะครับ ท่านก็ได้เสียไปนะครับก็เหลือแต่รุ่นลูกนะครับ ที่เอามาให้เราชมกันนะครับนะครับ รุ่นเก่าๆนั้นนะครับ ไม่อยู่แล้วนะครับ มีดทุกวันนี้จะส่วนมากนะครับจะ อยู่ที่มือลูกมือหลานแล้วนะครับ นะครับ เขาก็เก็บรักษากันมานะครับ เรามาดูภายในกันนะครับนะครับนี่นะครับ ความเก่าไม่ต้องพูดถึงนะครับเก่าแท้แน่นอนนะครับ นะครับถึงยุคหลวงพ่อนะครับมีด แบบนี้นะครับสภาพแบบนี้นะครับ นะครับ เป็นมีดนะครับรูปแบบ นะครับ มีดขูดว่านนะครับนะครับนี่นะครับใช้งานอยู่นะครับรอยนะครับ รอยใช้งานนะครับ มีดขูดว่านนี้นะครับนะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนนี้นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนท่านก็นะครับ เอาช้างเอาม้าไปอะไรอย่างนี้นะครับนะครับ เมื่อเจอยานะครับท่านก็ มีมีดขูดว่านติด ไปด้วยอย่างนี้นะครับ ก็เอา มีดนี้ไปกรีดรอบนะครับ รอบตัวยานะครับเพื่อไม่ให้นะครับ ตัวยานั้นนะครับหนี ออกจาก ที่เราจะเอานะครับนี่ครับ นี่นะครับ เป็นมีดขูดว่านนะครับแต่ในด้านพุทธคุณนั้นก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนกันนะครับทุกอย่างนะครับ เพิ่มขึ้นมาก็คือ ใช้ขูดว่านรักษา ผู้คน สมัยนั้นนะครับ เจ็บป่วย มีโรคระบาดอย่างนี้นะครับนะครับ หลวงพ่อจึงคิดค้นขึ้นมานะครับ สร้างขึ้นมา ครับ เป็นมีดรูปร่างลักษณะขูดว่านนะครับนะครับ เอาไปกรีดรอบๆต้นว่านต้นยานะครับเพื่อไม่ให้ นะครับ ของรักษาเหล่านั้นออกไปจากต้นยาอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับ ตอกไว้บนใบมีดนี้นะครับนะครับจะเป็นพศนะครับ สองสี่ แปดสองนะครับ นะครับ มาจนทุกวันนี้นะครับก็นานพอสมควรนะครับ นะครับ อายุนั้นนะครับเก่าถึงยุคหลวงพ่อนะครับครับดูคาบไกลนะครับ เข้าไป ล่องในร่องอย่างนี้นะครับนะครับ อันนี้เป็นคราบไคลนะครับนะครับ ผมไม่ได้ขัดออกนะครับก็เอาไว้อย่างนี้นะครับนะครับ เป็นคราบไคลนะครับ ตอกลึกๆอย่างนี้นะครับตอก นะครับ ช่างยุคเก่าๆนะครับก็ นะครับสิ่วตัวใหญ่หนาๆนะครับตอกด้วยมือนะครับ นะครับ สวยงามนะครับดูครับ นี่นะครับรอยคราบไคลกระเทาะออกไปนะครับก็เนื้อเห็นเนื้อเหล็กอย่างนี้นะครับ ออกคล้ำๆอย่างนี้นะครับนะครับ การตอกด้วยมือก็ต้องลึกมั่งลึกบ้าง ตื้นบ้างนะครับนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับมีดเล่มนี้นะครับเหล็กเก่านะครับสนิมไม่ค่อยกินเลยนะครับ มันเป็นคราบไคลเกาะขึ้นมาเฉยๆนะครับเนื่องจาก เขาเก็บกันไว้นะครับนะครับ เนื่องจากเจ้าของเดิมคุณตานั่นได้เสียไปนะครับเขาก็เก็บมานะครับ รุ่นลูกนะครับ จนมาถึงรุ่นหลานแล้วนะครับนะครับ นี่นะครับ นี่จุดต้นๆเลยนะครับ นะครับ ปลุกเสกอธิษฐานจิตมาแล้วนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ทันยุคหลวงพ่อนะครับนะครับดูครับการเข้าข้างมีดนะครับ เข้ากลั่นมีดนะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับนี่นะครับเงินนะครับ นะครับโลหะผสมเงินแวววาวอย่างนี้นะครับ นะครับ สวยงามนะครับ ฝั่งนี้ตอกไว้นะครับนะครับ หลวงพ่อเดิม นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับวัด หนองโพนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ เก่า ถึงยุคหลวงพ่อนะครับ ถึงยุคหลวงพ่อนั้นก็หมายความว่านะครับ ทันหลวงพ่อปลุกเสกอะไรนี้นะครับ อายุถึงนะครับ เก้าสิบกว่าปีนะครับ สวยงามนะครับ ดูครับ เหล็กอย่างดีนะครับหนักหน่วงหน่วงมือนะครับ นะครับ ใบมีดนะครับอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ ครับ นี่นะครับ ใบมีดอยู่ที่เจ็ดนิ้ว ยาวรวมด้ามนะครับ สิบสามนิ้วนะครับ เป็นมีด ลักษณะขูดว่านนะครับแต่ว่าพุทธคุณนั้นนะครับก็คือ ปกปักรักษาคุ้มครองเหมือนกันนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ เข้าดงเข้าป่า นะครับ พวกสัตว์ร้าย พวกสัตว์มีพิษต่างๆนะครับ นะครับไม่เข้ามากล้ำกลายนะครับ นี่นะครับลึกเลยนะครับตอกชัดๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเป็นคราบไคลนะครับ แต่ไม่ได้ขัดออกนะครับ นะครับตรงนี้น่าจะเป็น สนิมขุมนะครับเป็นหลุมๆนี่ครับ นะครับ แต่ถ้าปล่อยไปนานๆนะครับ ก็น่าจะมีสนิมนะครับ ถ้าอยู่กับผมนานๆก็ต้องขัดนะครับ ขัดออก นะครับรักษา น้ำมันทาอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ นะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับนะครับ มีไว้ติดบ้านนะครับปรับฮวงซุยในบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ เพิ่มเสริมบารมีนะครับ นะครับ ใครคิดร้ายกับเรานะครับก็จะกลายเป็นดีนะครับ ถ้าเขาไม่ดีเขาก็แพ้ภัยของเขาไปเองนะครับ ที่คิดร้ายต่อเรานั้นจะย้อนกลับไปหาเขาเองอะไรอย่างนี้นะครับนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้คิดร้ายกับเขานะครับ นะครับ นี่หลวงพ่อเดิมนะครับผู้ที่มีบุญวาสนาเท่านั้นถึงจะได้ครอบครองนะครับ นะครับ มีไม่กี่เล่มนะครับ สร้างขึ้นมานะครับ น้อยนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ คน เจ็ดสิบสามล้านคน นะครับมีดแค่หมื่นกว่าเล่มอย่างนี้นะครับ นะครับ อยู่ที่ ผู้ที่ศรัทธาเท่านั้นนะครับ นะครับ ถึงจะได้ครอบครองนะครับ สวยงามนะครับ เอาไปปกปักรักษาคุ้มครองขับไล่พวกผีปีศาจ คุณไสยมนต์ดำอะไรพวกนี้นะครับได้นะครับ นะครับ สวยงามนะครับผ่านไปหนึ่งเล่มนะครับนะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับนะครับก็ยุคเดียวกันนะครับดู เนื้อไม้ดู อะไรแล้วนะครับน่าจะยุคเดียวกันนะครับ เกือบเกือบร้อยปีเหมือนกันนะครับเก้าสิบกว่าปีเหมือนกันนะครับ ดูวัสดุนะครับน่าจะ รุ่นเดียวกันนะครับ นะครับนี่ก็ด้ามไม้ฝักไม้นะครับไม้ก็ออกเก่าๆอย่างนี้แหละครับนะครับ นี่นะครับรอยลั่นรอยร้าวอย่างนี้นะครับนะครับอันนี้เดิมๆนะครับมีเก่าเก็บเหมือนกันนะครับ นะครับเก็บไปบนหิ้งพระนะครับนี่นะครับรอยที่ธูปนะครับขาวๆนี่นะครับ ครับ สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับมีเก่าๆนะครับ ก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับ นะครับ เล่มนี้ความยาวรวมด้าม สิบห้า นิ้วนะครับ เฉพาะใบ เก้า นิ้วนะครับนี่นะครับ ดูความเก่าของไม้นะครับนี่นะครับ นี่ก็เก่าเหมือนกันนะครับ นะครับเก่าถึงยุคเหมือนกันนะครับ นะครับ เราก็มาดูบนใบมีดกันนะครับนี่นะครับ ใบมีดนะครับ สวยงามเหล็กออกคำๆดำๆนวลๆเหมือนกันนะครับนะครับ เหล็กอย่างดีนะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับหน้านี้หน้าฝนนะครับ เดี๋ยวก็คงจะเอาน้ำมันทาไว้เพื่อรักษาไม่ให้สนิมขึ้นมานะครับ นะครับดูครับ ความเก่าคลาสสิกนะครับ อย่างนี้แหละครับ ต้องการอย่างนี้แหละครับนะครับ ถึงยุคหลวงพ่อนะครับ นะครับ ผมปล่อยไปผมก็สบายใจนะครับเพราะว่า ท่านได้ของแท้ของดี ทันยุคหลวงพ่ออย่างนี้นะครับ ปลุกเสกอธิษฐานจิตมาแล้วนะครับนะครับ ถ้า นี่นะครับถ้าท่านไปมัวแต่ของใหม่ๆสวยๆงามๆนะครับ ก็เหมือนกับเอาเหล็กไปนอนกอดไว้ในบ้านนะครับ นะครับนี่นะครับการสร้างนี่ครับ ในร่องเลือดอย่างนี้นะครับ นะครับ ดูครับตอกด้วยมือนะครับช่างยุคเก่าๆนะครับ หามีดหลวงพ่อนะครับต้องหาอย่างนี้นะครับถึงยุคหลวงพ่อแน่นอนนะครับ เก้าสิบกว่าปีนี่นะครับ นะครับ นะครับเอาไปพึ่งพาพุทธคุณนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับป้องกัน คุณไสยมนต์ดำพวกผีปีศาจนะครับ นะครับ ท่านผู้ใดมีวิชาอาคมก็เอาไปทำน้ำมนต์ขับไล่พวกผีปีศาจที่สิงสถิต อยู่ในร่าง คนนะครับช่วยเหลือมนุษย์ด้วยกันอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ดูครับในร่องเลือดตอกด้วย มืออย่างนี้นะครับ นะครับสวยงามนะครับ นะครับ ลายเสมาใบโพ เต็มใบนะครับ นี่นะครับลายเสมาใบโพ ยุคเก่าๆนะครับ ดูครับ ดูกระดูกงูนะครับตอกลึกๆอย่างนี้นะครับตอกด้วยมือ ก็มีรอยเกินบ้าง ตื้นบ้างลึกบ้างอย่างนี้นะครับ นะครับ สวยครับดูเหล็กนะครับออกคำๆนวลๆอย่างนี้นะครับนะครับ สวยงามนะครับ ดูกับคราบไคลสนิมนะครับ แบบนี้นะครับชุดเดียวกันนะครับคราบไคลสนิม นะครับ จุดเดียวกันไม่มีถอดไม่มี โยกไม่มีคลอนนะครับนี่นะครับดูนะครับการเข้ากลั่นมีดแน่นๆอย่างนี้นะครับ นะครับ เฉพาะใบนี่ครับเก้านิ้วนะครับ ดูครับความยาวเรียวๆอย่างนี้นะครับ นะครับสวยงามนะครับ เอาท่านใดเอาไปรักษาคุ้มครองต่อก็นะครับทำความสะอาดขัดให้ขาวแวบก็ได้นะครับ นะครับ แต่ผมยังไม่ขัดนะครับเพราะว่าปล่อยให้ไว้เดิมๆอย่างนี้นะครับ นะครับเห็นความเก่าเห็นความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับ นะครับเพื่อคลิปข้างหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ